อันนี้หยังเนี่ย ซอยเนาะ
ผ่า
ผ่า
เกิ่งนี่ ผ่าเกิ่งนี่แก
ผ่าเกิ่ง
ต๋ำแก้งมันแตกๆ หน่อยครับ ใส่น้ำละครกลงไป คน
เอายอดส้มเข้าใส่เนาะ เป๋นหยังเนี่ย
เออ เนี่ยกะ หักไปชูไปดูก่อนพุ้นละ ใส่แล้วปี้หนานจะปดวันนี้แล้วเนอะ อั้นบ่ได้นะ มันจะส้มล้ำ นี่ ปี้หนานจะเอาไปจิ้มเขาก่อน ไม่ธรรมดาเนี่ย เอายอดมะขามนี่ตวย ส้มจอมหล่อมมันเนี่ย
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้วันหยุดยามแลงๆ มาแหมแล้วครับ มาหาปี้หนานเดช ใก้แลงๆ อย่างอี้นี่ปี้หนานใก้เยียะกิ๋นละ เดี๋ยววันนี้ต้องไปดูก่อนว่าปี้หนานจะเยียะหยังกิ๋น รับรองวันนี้ดีบ่ดีได้โจคดีได้กิ๋นจีนเนี่ยมันนะครับท่านผู้ชม แลงนี้นะ ไป เดี๋ยวเราไปดูว่าปี้หนานเยียะหยัง วันนี้ใก้บรรยากาศยามแลงแล้วเหรอ เอ้ย เป๋นจั่งใดครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ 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 ปี้หนานก่ำลังนั่งอย่างอยู่หั้นอยู่ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชม เอ้า ให้ได้อะหยังดีๆ สักอย่างแน่ๆ ปี้หนาน โอ้ เนี่ย เนี่ย
เออ ฮะ ช่วยเห็ดนี่นะบ่ะ
เห็ดหยัง
เห็ดถอบนะ
เห็ดถอบ เออ เอาตี้ไหนมาเนี่ย
ก็ปี้หนานไปเซาะมากี้เนี่ย
เอา สีหนุ่มเด้ ขาวไว้เท่าเนี่ย
เดี๋ยวปี้หนานจะได้ตรวจสอบเขาอยู่
ฮะ
ตรวจสอบอยู่เนี่ย มันขาวทั้ง
เอ๊ะ ก๋านแต่งตั๋วแบบนี้มันอย่างมาคุ้นๆ แท้ ฮะ
เอ๊ะ ฮะ ก็ปี้หนานไปแพะมาโอ๊ย
ไปแพะ ไปเก็บเห็ดเนี่ย
มันได้หน่อยเดียว ปี้หนานไป ปี้หนานเซาะเอาตี้มันหนุ่มๆ นี่กะ
ฮะ
ปี้หนานเอาอันนี้ไปตวยเหรอ
อะหยัง
อี้กะ ปี้หนานไปเถิงปี้หนานได้มาก็อี้กะ
ไหน
ก็แม่นแล้วปี้หนานก็อี้กะ
เออ อะหยังเนี่ย ฮั่น ฮะ
ปี้หนานตรวจสอบเนาะ ปี้หนาน
ตรวจสอบอะหยัง
อันใดอันหนุ่ม อันใดอันแก่อี้กะ อี้กะ ได้จิหอนก่อนนะ
ฮะ
อันนี้มันแก่นะนี่
ไหน
นี่
เอี้ย
ถ้ามันแก่นี่มันถึงจะดังแล้วเหรอ
ดังใหญ่ ฮะ
อันนี้นี่แก่นี่ บ่เจื้อนะ
แม่นว่ะปี้หนาน ฮะ
ดู
แม่นว่ะ
หน่อยดำคือดูอะ ฮะ เจื้อเถอะ เนี่ย นี่นะ เดี๋ยวเราตรวจสอบผ่ออันหนุ่มก่อนเนาะ ก่อน ก่อน อันนี้นี่หนุ่มนี่
ไหน
โอ้ โอ้ หลุดไปเฮ้ย
ไหน
อันนี้กะ อันนี้บ่จ้อย แกะได้ที่มันตกไปแกะ นี่ก็เนอะ ปี้หนานเซาะผ่อก่อนเนอะ นี่ก็นำไปขี้ผ่อก่อนเนอะ อันนี้กะ
ฮะ
ขาวแน่
โอ้โห อันนี้วิธีก๋านเซาะเห็ดปี้หนาน บ่ใจ้ครับปี้หนาน
อันนี้นี่เฒ่านี่
ไหน
โอ้ จะเฒ่าแล้วนะ
อั้น
ฮะ นะ เดี๋ยวกะ มันไปจ้ากับเอี้ยใช่ไหม ได้เห็ดน้อยเดียวฮะ เดี๋ยวปี้หนานจะช่วยก่อน นี่ไปไหนแม่ดิ
อาจจะมาเซาะกิ๋นอย่างธรรมดาครับปี้หนาน
เอ้ย ไอ้ชมคะเนแหมล่ะ
ธรรมดากะ แล้ววันนี้ไม่ไรนี่ อยากจะแกงเห็ดถอบไว้อย่างมันเนี่ย
กูจะเอาเห็ดนี่กะ มันปี้หนานตรวจสอบพอแล้ว ประเดี๋ยวนี้มันเฒ่าเป็น 80% ปู้นนี่
อันเหมาะ
อันใดก็เฒ่าหมดไอ้ทีมค่ะ
แล้วอีหยังกิ๋นมาเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
ก็ปี้หนานว่าจะเอาเห็ดเฒ่านี่มาแก๋งส้มนะ
แก๋งส้ม เออ สมมุติว่าประเดี๋ยวนี้ไม่ไรนี่จะแก๋งเห็ด เออ เข้าท่ากะ
กิ๋นก่อ
กิ๋น
เออ ก็ดีกะ เออ จ้วยกั๋นกิ๋นเห็ดเฒ่านี่
เออ เนาะ
เออ ไป ไป เดี๋ยวปี้หนานเยียะหื้อมาแล้วก่อนเนอะ
ได้เลย
เออ ตรวจสอบแล้วเหรอ
ไป
มันเป๋นเห็ดเฒ่านี่ 80% ใช่ไหม
ค่ะ บ่ไหวกะเห็ดเฒ่า เอาละครับท่านผู้ชม แลงนี้กิ๋นหยังครับ นี่ อ๋อ ดู ปี้หนาน นี่ แลงนี้กิ๋นหยัง
แลงนี้กิ๋นหยัง เมนูแก๋งเห็ดถอบเฒ่านะครับ
แก๋งเห็ดถอบเฒ่า
แก๋งส้มเห็ดถอบเฒ่า เจ้าของแบบเปิ้นเอาคั่วลำนี่นะ ปี้หนานว่าเอาแก๋งส้มนี่ลำ เห็ดถอบเฒ่านี่นะ อันนี้สูตรของปี้หนานเลย แก๋งใช้ยอดมะขามนี่ครับ นี่ ยอดมะขามอ่อน
นะครับ ยอดมะขามอ่อน
ปี้หนานจะแก๋งส้มใช้ยอดมะขามอ่อน มันก็บ่ใจ้เฒ่าล้ำเหลือแน่ๆ ฟังเสียงมีดเต๊อะ
เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้จะหื้อปี้หนานผ่าหรือว่าซอยเห็ดให้เรียบร้อยก่อนเนาะ คือเดี๋ยวเราก็ไปดูต่อไปว่ามันจะมีเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอปี้หนานซอยให้มันเสร็จก่อน
อันนี้สงสัยนี่บ่ได้เก็บนี่ ดูเน่าละ ดูเอาไปเถอะ มันได้เจื้อ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวหื้อปี้หนานซอยให้เรียบร้อยก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูว่าต่อไปปี้หนานจะทำยังไง
เด้อ ปี้หนานดังไฟตั้งหม้อไว้เนี่ย เดี๋ยวปี้หนานจะไปตำน้ำพริก ไป แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เครื่องน้ำพริกปี้หนานก็มีละเอียดนะครับเนี่ย มีหอมขาว พริกแด้หนุ่ม หอมแดง แล้วก็จะมีกะปินั่นนะครับเนี่ย นี่ ฮะ กะปินะครับ ถ้าเห็ดแก่นี่นะ ต้องใส่พริกหนุ่มนะครับเนอะ ถ้าเห็ดหนุ่มต้องใส่พริกแห้งนะครับ อันนี้สูตร <laughs> ของปี้หนาน ปี้หนานก็จะตำหื้อมันอันนี้ก่อนนะครับเนอะ เห็ดหนุ่มใส่พริกแก่ พริกแห้ง เห็ดแก่ใส่พริกหนุ่ม แกงใส่ลงไป ครับ ไปก็ใส่แฮะกะปิ เกลือบ่ต้องนะครับเนอะ เอาความเค็มจากกะปิเนี่ยครับ จากกะปิกับแฮะเนี่ยครับ ใส่กะปิหน่อย ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตำแกงมันแตกๆ หน่อยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ปี้หนานตำพริกละ ปี้หนานจะเอามาใส่ไว้ในหม้อแกงปี้หนานกันเลย ขอน้ำมันหน่อย ไปแป๋งน้ำล้างครก <laughs> น้ำล้างครกลงไป คน ช่วงฤดูของแกง เดี๋ยวปี้หนานจะตรวจสอบของเห็ดก่อนนะบ่า
ฮะ
มันจะสุกบ่สุกเตื้อบ่ฮู้ เดี๋ยวก่อนเนอะ
หยังก่อ
ตรวจสอบเห็ดนะ
ตรวจสอบเห็ด
เนี่ย นี่ตรวจสอบก่อน อ้าว
ฮะ
โอ้ สุกแล้วเฮ้ย
ฮะ
สุกแล้ว เอาส้มเข้าใส่ไป
ขนาดเห็ดสุกบ่สุกก็ตรวจสอบได้อยู่
เออ
อย่างอั้นล้ำเหลือ เอายอดส้มเข้าใส่เนาะ ปี้หนานเนี่ย
เออ เนี่ยกะ ฮะ คือสุกก็ดูก่อนพุ้นละ ใส่แล้วปี้หนานจะโพสต์วันนี้แล้วเนอะ อั้นบ่ได้นะ มันจะส้มล้ำ
แต่ว่าใส่ยอดส้มเข้าไปนี่คือมันออกรสชาติออกส้มๆ เนี่ยเนาะปี้หนานเนาะ
เออ เนี่ย ส้มๆ ตรวจสอบได้นะเนี่ย ส้มขนาดไหนเนี่ย
ส้มก็ตรวจสอบได้อยู่
อันนี้มันเป๋นก้อนเก่านี่นะ เออ ปี้หนานตรวจสอบได้หมดแล้ว
อันเนาะ
สุกแล้วเนี่ย ก็แบบโพสต์แบบ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้แก๋งเห็ดเฒ่าปี้หนานก็สุกแล้วนะครับนี่ เห็ดถอบเฒ่า นี่ ปี้หนานจะเอาไปจิ้มเข้าไป ไม่ธรรมดาเนี่ย ยอดมะขามนี่ดู ส้มลำๆ เลย อ่ะ เดี๋ยวเอาไปจิ้มก่อนครับ น้อย น้อย เดี๋ยว เห็ดเฒ่านี่ใส่พริกหนุ่มเนอะครับเนอะ ท่านผู้ชม ลองไปเนอะ ไปเจื้อปี้หนานนะ เอ้า ถ้าลองแล้วนี่จะติดใจ๋เนอะ พริกเห็ดหนุ่มใส่พริกเฒ่า พริกแห้ง เห็ดเฒ่าใส่พริกหนุ่ม
เอาอย่างไหนปี้หนาน เอามา
ตรวจสอบความฮ้อนจริงว่ะ
ตรวจสอบความฮ้อนหน่อยมั้
โอ้ นี่ครับพี่น้อง หน้าตาของปี้หนานเอามาอี้เนอะ แก๋งเห็ดนะ นี่ครับ ตรวจสอบละ มันเย็นละ จับอยู่ขนาดครับนี่ กะลำแต๊ๆ ครับพี่น้องครับ นี่ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะครับเนาะ คนบ่มักหื้อเปิ้นมากิ๋นจึงแบบบ่ลำนะครับเนอะ สำหรับคลิปนี้ ปี้หนานก็ขอจบไว้ตี้อี้ก่อนนะครับเนอะ จั่งใดปี้หนานก็ขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือน้อยๆ ของเฮาไว้โตยนะครับเนอะ ขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องช่วยกั๋นกดซับสไครบ์นะครับ จ้วยปี้หนานโตยนะครับ ขอหื้อมันได้หลายๆ ซับ หื้อมันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เปิ้นไวๆ นะครับเนาะ ก็ขอจ้วยกดไลก์กดแชร์นะครับ ถ้าหันคลิปมันดีนะครับ จะได้เผยแพร่กั๋นต่อไปนะครับเนาะ ก็ฝากช่องเพจขี้โม้เมืองเหนือโตย แล้วก็ช่องติ๊กต็อกขี้โม้เมืองเหนือของปี้หนานมาโตยนะครับเนาะ ก็ขอฝากคลิปเก่าๆ ไว้โตยนะครับ ขอพ่อแม่พี่น้องจ้วยไปผ่อไปกอย หื้อมันได้ชั่วโมง หื้อมันผ่านเกณฑ์ไวๆ นะครับเนอะ จั่งใดปี้หนานก็ขอฝากไว้โตยนะครับเนอะ คลิปนี้ปี้หนานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปปะกั๋นคลิปใหม่ครับผม